สวัสดีครับนะฮะมาเจอกับบุญหลงอีกแล้วนะครับ วันนี้บุญหลงก็ส่งมอบบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เหลือ เหลือเจ้าของบ้านเขาอยากปูกระเบื้องข้างหน้าตรงนี้หน่อยเดียวครับ แค่ออกมาหน่อยเดียวนะครับ นะฮะก็ ผมไม่เคยกลัวเลยนะปัญหา ผมบอกให้ ผมทำทั้งๆที่มีปัญหาครับ ผมทำงานนี้มาจะยี่สิบปีแล้ว ก่อสร้างเนี่ย นะคือว่าผมทำผมก็ผิดพลาดมาตลอดครับ ไปทำรายวันก็โดนโกงนะครับ มารับเหมาเองทีมงานก็ทิ้งนะครับ นะฮะเราผมก็ก็มันก็เหมือนผิดพลาดครับ เหมือนเหมือนล้มเหลวอะ แต่ว่าความสำเร็จนะครับ ผมเชื่อว่า อ่าความล้มเหลวเป็นบันไดสำคัญครับนะฮะ เพื่อให้เราก้าว ผ่านมันไปนะครับ มีคนถามผมว่าผมเบื่อไหมที่ทำงานอย่างนี้อย่างเดียวเลยอะครับ ยี่สิบปี ผมชอบครับ เอาง่ายๆเลยดีกว่า ว่าผมชอบครับ ผมชอบได้การแก้ปัญหานะครับ ชอบที่ได้ช่วยเหลือนะครับ ชอบที่ได้แบ่งปันความรู้สิ่งที่เรารู้ครับ นะฮะ ไม่อยากให้สิ่งที่เรารู้อะครับ มันอยู่ที่เราอย่างเดียวนะครับ เราอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าทำแบบที่ผมทำอะครับ แล้วทำตามแบบที่ผมทำนะครับ ยังไงผลลัพธ์ไม่ต่างจากผมแน่นอนนะครับ ผมดีขึ้นของผมทุกวันนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้ว แล้วสิ่งใดที่ผมผิดพลาด ผมก็จะไม่ผิดไปไปทำมันซ้ำนะครับ นะฮะก็ฝากทุกท่านติดตามผลงานเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เจอกันที่พระรามสามนะ เดี๋ยวผมไปเก็บงานที่พระรามสามก่อนนะครับ นะฮะก็เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูแอร์ครับ ผมก็เดิน เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะเป็นหมื่นสองนะ ห้องไม่ได้กว้างมากนะ นะครับ ห้องคงห้องครัวก็ นี่นะครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอแรกๆนะกำแพงนี้นะ คือพังลงไปเลยนะครับ พื้นตรงนี้นะทรุดหมดนะ แล้วตรงนี้นะก็จะเป็นเอ่อต้นกระถินต้นเบลอเลยนะครับ นะฮะเราก็จัดการนะดูกำแพงรั้วเรานะครับ อันนะครับรั้วอันนี้นะครับ ผมรับประกันห้าปีนะตรงนี้นะ อันเนี้ยผมรับประกันให้นะครับ ถ้าเกิดการแตกร้าวหรือว่าอะไรเนี่ยผมเข้ามาแก้ไขให้นะไม่ต้องห่วงนะครับ ฝากติดตามผลงานเหมือนเดิมนะฮะ ผม คือผมอยากมีลูกค้าเยอะๆครับ แล้วก็ผมก็อยากจะแบบ ผมอยากเป็นคนแก้ปัญหาให้เองอย่างเงี้ยครับ ผมมองว่าดีมากครับ นะฮะ อันไหนที่ทำแล้วมันดีสำหรับบ้านของท่านผมแนะนำครับ อันไหนที่ผมทำแล้วมันไม่ดีสำหรับตัวผม ผมไม่แนะนำครับ ฝากติดตามผลงานเหมือนเดิม ไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกคำที่ผมพูดนะครับ ให้ดูในสิ่งที่ผมทำ ขอบคุณครับ